พอลิเกเลิกนะครับ ผมกับบอลก็เลยรู้สึกหิวใช่ไหมน้องเราก็เลยมาลงมาลงลงลงมามีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีหมูย่าง
หิวหิวมาก
แต่ว่าผมดีใจอีกอย่างหนึ่งอย่าง
ดีใจไงครับ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะลูก
แม่บอกว่าอะไรนะตะกี้นี้ผมได้ถ่ายคลิป แม่บอกจำผมได้ไหม
จำได้ดินะ
ผมผมใครนะ
เนี่ยหนูเล่นเป็นตัวโกงตอนเล็กๆก็แม่หนูจะแม่จำหนูได้
โอ้โห
ทำไมจะไม่จำไม่ได้
ครัวศรราม
แม่ครับ
เออ
จำผมได้งี้ เดี๋ยวเหมาหมดร้าน
เฮ้ย
ได้ปะ
คนนี้แม่ก็จำได้
ได้
นี่อ้าวคนนี้แล้วก็ผมขอถือหน่อยแม่ครับ
นี่
อันนี้เนี่ยผมจะถ่ายให้ดูอ่ะนี่นะครับอ่ะคนนี้ใครแม่ คนนี้ใคร
คนเนี้ยจำได้
ใครฮะ
จะว่าเล่นเป็นพระรองตอดก่อนเล่นเป็นเหมือนมันตัวโกงเป็นพระรองตัวนั้น่นะ
นี ชื่ออะไรชื่ออะไรแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ชายหนูอะ
<laughs> เออ
พี่ชายหนูอะที่ ที่คนหล่อๆที่สุดที่รักใช่ปะที่หล่อๆที่สุดที่รักใช่ปะ ที่อะไรนะสุดที่รักปะ
อ๋อ
สวัสดีแล้วปะ
ใช่คนปะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
คนนี้ไหม
พี่บิ๊กพี่บิ๊กชื่อพี่บิ๊กพระเอกน้องบิ๊ก
อันนี้ให้พวกนี้น้องบิ๊กบ้านสามบอ
ใช่ใช่
ครับ
อ่า
เอ้ย
อ่าเป็นไงใช่ครับ
ใช่ไหม หนูบ้านที่ว่าแม่ ที่ว่าที่มโนรมปะ
ไม่
ใช่ใช่คนนี้ไหมใช่คนนี้ไหมบ้านคนนี้ไหม
ไม่ไม่ใช่นะแม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่คนละคนแล้ว
แม่ครับโอเคเอาไงเป็นความรู้สึก
นี่ไม่ต้องคิดมากหรอกแม่ทำงานมาแต่แม่ก็ไปดูพวกหนูตั้งแต่เล็กๆ
เออ ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับแม่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะอุดหนุนนะครับผม
อุดหนุนอุดหนุนแม่
อุดหนุนนะเดี๋ยวผมก็บอลจะอุดหนุนครับผมอุดหนุนเป็นฝ่ายด้วยแล้วก็หมูด้วยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
แม่
ขอบคุณครับ
เอาน้ำสองขวดครับ